เห็นรูปป่ะว่า ไอจุดที่ ยัสกาวาทีสเนี่ย มันคือ org xx แล้วก็ xy แต่ถ้าเป็น ABB เนี่ย object ตรงนี้นะครับกับ user ตรงนี้นะ อันนี้เขา test สองจุด อันนี้คือโต๊ะ แล้วก็นี่คือชิ้นงาน ก็มันจะมีจุด x หนึ่ง x สอง แล้วก็ y หนึ่ง โดยอ้างอิงตรงนี้ อันนี้คือจุดอะไร นี่ x หนึ่งใช่ป่ะ ถ้าเป็นโต๊ะใหญ่ อันนี้ x สอง ส่วนนี้คือ y หนึ่ง แต่เราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น เพราะว่าหุ่นเราเนี่ยมันอยู่ในโต๊ะ อาจารย์ก็เลยให้ทีแค่ object ตรงนี้ อันนี้ก็จะกลายเป็น x หนึ่ง x สอง แล้วก็ y หนึ่ง อ่ะ โดยที่ต้องมีคนจับแผ่นแดนให้อาจารย์คนหนึ่ง
โอม
โอมเลยเหรอ กรดีกว่า อ่ะ เข้าไปที่taskbar ข้างบนแล้วก็กดคำว่า work oj data
Work
พลาดป่ะ
J ไหนวะ
เอาดู
Work O J
เอามิเตอร์ไปด้วย
ถูก
นี่โปรแกรม data อันนี้มันขึ้นเตือนนี่คือเกินหกหน้า ปิดไปบ้าง อ่ะ ปิดไป
ดูมั้งมองไม่เห็นอะ
แล้วก็โปรแกรม data มีคำว่า W O G O J ป่ะ เออ นั่นแหละ อ่ะ ตัว data แล้วก็ตั้งชื่อมาตัวหนึ่ง
ว่า แล้วถ้ามึง
ชื่ออะไรก็ได้
สุรชาติ
เมื่อวานไฟแดงติดก็มา
เรื่องหมดแล้วขึ้นอยู่
โอ้โหเยอะที่สองรอบ ทำอะไร ก็
ที่ไหนวะ
ไม่ทันแล้วติดตรง
ได้ยัง
ทางก่อนที่คุณหยิบ
อ่ะต่อไปกดที่ edit
มา
แล้วก็ design เหมือนกับคูณเลย
เรียกแขวง
อ่ะ แล้วก็
ตรงนั้นเรียกหอนาฬิกา
นักเรียนดู user method ตรงนี้ กดเข้าไป ขอแค่สาม point สาม
สามร้อย
point ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ ให้คนคีดหุ่นเลื่อนมาที่จุด x หนึ่งจุดตรงนี้ อันนี้มีลูกดิ่งให้ด้วยอ่ะก็กดตรงนี้เลย x หนึ่ง
ลงไปแล้ว
ออกหายตัว เออ
ขนานนะมันต้องขนาน
ยกแซงไว้ก่อนนะ เอียงเข้าปุ๊บหน้าแฟงกระจุยเลยนะ
ต้องขนานกับหน้าแฟง
ไส้กรอกไม่อร่อย
กดตูดไอ้นี่หน่อยดิ
สุด
กดตูด service unit user แค่นี้ไม่เป็นไร
อันนี้มันขยับแบบ
แต่ถ้าเกิดว่ามันระนาบมันจะกลายเป็นนี้
มันขยับแบบ ตื้อๆหน่อย
อย่างนี้ฮะคือมันจะวิ่งตรงไปอย่างนี้เลย
กีตาร์
แล้วหน้ายังไงก็ไม่ชนกัน
คือว่าครับ มัน
แต่ถ้าเกิดว่าเอียงเมื่อไหร่นะ
เก้า
เอียงตรงนี้หนึ่งมิลใช่ป่ะ พอไปถึงตรงปลายเนี่ยมันอาจจะกินไม้บรรทัดเข้าไปแล้วก็ได้ นั่นแหละแค่นั้นแหละ ต่อไป x สอง
สองลูกเหรอ
กดโอเคไหม อ่าโอเค
แบบสอง
ทีนี้ จะได้ work object ชื่อว่า work สี่ห้าแล้วฮะ เราไปเปลี่ยนวิธีการใช้ก็คือกดตัวนี้ แล้วก็ เปลี่ยนตัวนี้
มันแบบแอม
จาก work ศูนย์เป็นอ่า work สี่ห้า แล้วก็วิธีการใช้นั่นเองกดตัวนี้นี่ อ่าดู work แล้วก็นี่เคลื่อนที่เป็น x y z ใช่ป่ะอ่าลองเคลื่อนที่ดู x ก่อนเอา x ก่อน x นิ้วชี้ เออ x นิ้วชี้
ไปหรอก
ลง
อ๋อ
นิ้วชี้
ก็นิ้วกลาง
เออ เออนั่นแหละเคลื่อนที่แนวแกน x เห็นไหม มันก็จะชิดขอบนี้พอดีเลยอ่ะอันนี้ไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ก็คือมันก็ x ก็แหละอ่ะ y เห็นไหม y จากอันเดิมก็คือต้อง
โดนแล้วมึง
y จากอันเดิมคือต้องนิ้วอะไรครับนิ้วกลางถูกป่ะแต่มันกลายมาอ้างอิงที่ตรงนี้ละก็นี่เลย
ถ้ามึงดันเยี่ยมทางขวาหน่อย เอ๊ะตรง
อ่ะ เลื่อน y ไปก่อน y ไปทางนู้นก่อน อ่ะ y ให้ออกนอกแสงก่อนทีนี้จะให้เลื่อนเลื่อนแกน z เลื่อน y ออกไปก่อนเพราะว่า
เลย
เราไม่รู้ว่าแกน z อะหมุนแล้วมันจะปักตรงนู้นป่ะอ่ะพอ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 แค่นี้พออ่ะเลื่อน z ดู อ่ะ z จากเดิมนี้ขึ้นตรงๆถูกไหมพอเราเปลี่ยนเป็น work object ตรงนี้มันจะกลายเป็นขึ้นขึ้นลงตามหน้าแปลนตรงนี้ แต่ถ้าเกิดอาจารย์เปลี่ยนกลับ อ่ะ work object เป็นแบบ robot อ่ะลองเลื่อน z ใหม่ เห็นไหม z มันขึ้นยังไงครับก็ขึ้นปกติตามมือกดมือขวาของเราแค่นั้นแหละ ทีนี้จะไม่มีการสอบวาดรูปแต่ถ้าใครอยากวาดรูปก็เอากระดาษมาทำ data point ได้ เห็นปะ
เพิ่งมาหน้าไวๆ